สวัสดีครับ ผมแซมจาก NI นะครับ วันนี้เลยเราจะมีตัวพิเศษมาให้ดูนะครับ จะเป็นจักรถักรังดุมนะครับ ระบบคอมพิวเตอร์ของ JUKI ครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวรุ่นท็อปสุดนะครับ ด้วยรหัส 1790AN นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีความพิเศษยังไงนะครับ แล้วก็แตกต่างจากจักรถักรังดุมหรือแซกรังดุมเนี่ยของเราตามปกติแล้วยังไงบ้าง ตอบโจทย์งานของลูกค้าแบบไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้เราพาไปดูกันเลยครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูสเปคนะครับว่าจากรุ่นนี้นะครับ LBH 1790AN มีอะไรพิเศษบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นจักรถักรังดุมนะครับจักรถักรังดุม ชึบนี่แบบนี้นะครับ จะแตกต่างกับจักรถักรังดุมรุ่นธรรมดาก็คือตัวนี้จะมีเป็นหน้าจอตัวนี้เอาไว้ control หน้าจอแสดงผลนะครับ แล้วก็ปรับค่าต่างๆในที่หน้าจอตรงนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นระบบปรับตึงได้นะครับ ความตึงได้ตัวนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะครับ จะปรับตัวที่หน้าจอตรงนี้เหมือนกันค่าให้ปรับตรงนี้นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันพวกนี้เดี๋ยวจะมาสอนกันอีกทีนะครับตัวนี้ก็จะมีไฟส่องสว่างเป็น LED นะครับ ปรับได้ตีนผียกออโต้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม Stop ก็คือถ้ามีเหตุฉุกเฉินเป็น Emergency Stop ได้นะครับ ที่กอได้นะครับ จะเป็นชุดแบบติดอยู่ที่หัวแล้ว แล้วก็มอเตอร์เป็นแบบ Direct Drive นะครับ ปรับความเร็วได้นะครับ เช่นตรงนี้ นี่จะปรับความเร็วได้นะครับ ปรับได้ ช้าเร็วได้ และส่วนตัวรุ่นนี้ที่ความพิเศษเลยนะครับ ก็สามารถตัวนี้ปุ่มนี้เลย โหมดนี้เลยนะครับ จะเป็นโหมดที่เลือก double ฝีเข็มได้นะครับ ก็คือถัก2รอบได้เลยนะครับ 1รอบหรือ2รอบหรือ2รอบเลือกได้นะครับ ตัวนี้จะเนากี่รอบก็ยังได้นะครับ ได้สูงสุดอยู่ที่9รอบนะครับอันนี้เป็นการเนานะครับ แล้วก็อันนี้ใบมีดจะเป็นการสับแบบ2ครั้งนะครับ หรือมากกว่าได้ ถ้าในการตั้งใบมีดนะครับ อย่างเช่นเราตั้งใบมีดไว้ที่ 12.7 มิลนะครับ แต่งานเรา 15 หรือ 20 ก็สามารถสับได้นะครับ โดยที่ตัวจักรจะสับ 2 ครั้งให้เรานะครับ ส่วนตัวหน้าจอเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มการใช้งานกันนะครับอันนี้เราจะเป็นลาย standard ก่อน แต่เดี๋ยวเราจะให้ดูลายขึ้นลายให้ดูนะครับ ว่าจากตัวนี้จะมีลายอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู แล้วก็ตัวนี้จะเป็นลาย standard ครับเดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ก็คือเราสามารถจะปรับตัวนี้ได้นะครับระยะของขอบนะครับแล้วก็ระยะของรางตัวนี้เป็นหลักมิลลิเมตรนะครับสามารถปรับได้ก็จะมีปุ่มการปรับอยู่ข้างล่างตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่าตอนนี้ที่เป็นขนาดเท่านี้มันจะออกมาเป็นแบบไหนก่อนแล้วเดี๋ยวเราปรับให้ดูครับ อันนี้ก็จะเป็นลายแบบ standard มาให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะลองปรับให้ดูนะครับอันแรกอันนี้เราบอกนี้ก่อนก็ได้ตัวนี้จะเป็นตัวปรับความเร็วนะครับความเร็วสามารถปรับได้นะครับ นี่ปรับได้ตัวที่2นะครับก็จะเป็นความกว้างนะครับ ของริมนะครับว่าจะกว้างเท่าไหร่หน่วยตรงนี้จะเป็นมิลลิเมตรนะครับแล้วก็ตัวนี้ความถี่ห่างของรังถ้ายิ่งน้อยก็ยิ่งถี่ แล้วก็ต่อมาตัวนี้ ความยาวของรังความยาวของรังแต่เราจะต้องดูก็คือรังก็คือข้างในนะครับข้างในรังนะครับไม่รวมหัวกับท้าย ต่อมาจะเป็นตัว ตัดได้นะครับก็คือตัวใบมีดนะครับเวลาที่เราผ่านะครับว่าความห่างนะครับของตัวรังกับตัวใบมีดนะครับจะมีความเหลือเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นด้านขวาแล้วก็เราสามารถปรับเป็นของด้านซ้ายได้นะครับ ด้านขวากับด้านซ้ายคือแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้คือตัวหัวรังนะครับการปรับของหัวรังนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปรับแบบท้ายรัง นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวนี้นะครับก็จะเป็นปรับตึงหย่อนของด้ายนะครับก็จะสามารถปรับได้ทั้งซ้ายนะครับหัว นะครับตัวจุดเริ่มนะครับ จะปรับได้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าตอนนี้เราลองปรับเป็นเท่านี้แล้วเราจะเป็นยังไงต่อนะครับ อันนี้ให้ดูนะครับรางก็จะสั้นลงนะครับตามที่เราปรับนะครับ ตัวนี้ใบมีดของเรานะครับ 12.7 แต่ว่าตัวรังนะครับของเราเนี่ยก็คือ 15 ถ้าสังเกตตอนที่จังหวะตัดนะครับตัวใบมีดจะลงตัด2ทีนะครับทำให้ตัดได้ขนาดตามที่เราตั้งเอาไว้ได้โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนใบมีดนะครับอันนี้จะเป็นข้อดี นะครับต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูแถวล่างนะครับแถวล่างนี้จะเป็นก็คือเข้าโหมดคำสั่งเหมือนกันนะครับโดยที่จะเป็นโหมดคำสั่งที่เราใช้บ่อยๆนะครับลองดูที่ F1 ก่อน F1 ตัวนี้ก็คือจะเย็บกี่ครั้งก็สามารถปรับได้นะครับเย็บ1ครั้ง2ครั้งนะครับปรับได้นะครับ อันนี้เย็บ1ครั้งเดี๋ยวเราทำเย็บ1ครั้งให้ดูก่อน1ครั้งนะครับ เสร็จปุ๊บเรามาปรับเป็นเย็บ2ครั้ง อันนี้ก็จะเป็นเย็บข้างขวามือจะเป็นเย็บแบบ1ครั้งนะครับแล้วก็ซ้ายมือก็จะเป็นเย็บแบบ2ครั้ง ฝีเข็มจะเป็นแบบนี้ ต่อมาตัว F2 นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเนาหรือไม่เนาเดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูเดี๋ยวที่เราใช้มาก็คือเรายังไม่ได้เนานะครับแล้วก็ตัวนี้เราจะเพิ่มเนานะครับแล้วก็เนากี่รอบเพิ่มได้อีกนะครับ ตัวนี้สูงสุดนี่คือ9ครั้งนะครับแต่ว่าส่วนมากเราก็ใช้ประมาณ1ครั้งเดี๋ยวเราลองให้ดูครับ นี่เนานะครับตัวนี้ F4 ที่ตั้งแล้วก็คือที่เราบอกนะครับว่าให้มีดสับมากกว่า1ครั้งนะครับก็คือสับได้เลย2ครั้งก็คือเพราะว่าใบมีดเราตั้งอยู่ที่ 12.7 นะครับที่เรา setting ไว้แต่ว่ารังเนี่ยถ้าเรายาวกว่านั้นเขาก็จะสับให้เรา2ครั้งนะครับแต่ก็จะเลือกก็ได้ว่าใช้หรือไม่ใช้นะครับ แล้วก็ F5 ก็คือเราใช้ใบมีดขนาดไหนอยู่นะครับอันนี้คือ เราใช้อยู่ที่ 12.7 อยู่นะครับเราต้องตั้งเอาไว้เพราะว่าเครื่องจะได้คำนวณได้นะครับ
อันนี้เรา set up ลายของลูกค้านะครับ อันนี้จะเป็นลวดลายที่เราเซตไว้แล้วนะครับ จะมีอยู่ 10 ลวดลายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในแต่ละแบบจะเป็นแบบไหนบ้างนะครับไปดูกันเลยแบบที่ 1 นะครับ
แบบที่เรา set up เอาไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถเลือกเบอร์ได้ตามที่เรา set up ไว้เลยนะครับผู้ใช้งานก็คือแค่จิ้มเบอร์แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับส่วนตัวที่จะมีคนถามเยอะๆก็คือลายที่เป็นแบบหูกุญแจแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับจะใช้ได้ประมาณลายลวดลายจะออกมาได้ประมาณเท่านี้ นะครับจะไม่สามารถให้เป็นเหมือนหูกุญแจของงานสูทนะครับหรือว่างานกางเกงยีนนั้นจะไม่ได้นะครับ
แล้วก็จากที่เราได้ทดลองให้ดูนะครับตัวลวดลายต่างๆนะครับเราสามารถปรับแต่งเพิ่มได้ตามที่ลูกค้าต้องการได้อีกนะครับแล้วก็ถ้าต้องการสอบถามตัวจักรตัวนี้ว่าทำอะไรเพิ่มได้บ้างนะครับสามารถสอบถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้กับ NI Machine ด้วยนะครับขอบคุณครับ